อันนี้เป็น เป็นเรื่องใหม่ฮะ เวลาเราเห็นจักรยานที่ถีบสูบน้ำทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น จักรยานเพื่อสุขภาพสูบน้ำเพื่อสุขภาพได้สุขภาพด้วยแล้วก็ได้น้ำใช้ด้วยแต่อันนี้ก็มาในมิติใหม่ครับ เป็น จักรยานสูบน้ำ โฟร์ in วัน ได้ทั้งสี่เรื่องเช่นเรื่องที่หนึ่งก็คือได้เรื่องของสุขภาพ อันที่สองก็ได้น้ำใช้ อันที่สามก็ถ้าเราถ้าเราเหน็ดเหนื่อยในขณะที่เรา ถีบสูบน้ำเข้าไป เราก็สามารถเก็บไฟฟ้าไว้ใช้ในขณะเดียวกันเก็บไว้ในแบตเตอรี่ครับ จากนั้นก็สามารถที่
เก็บแรงไม่ได้เนี่ย
เก็บ
เก็บแรง
เก็บแรงไว้ได้แทนที่เราจะใช้แรงทั้งหมด
เก็บตะวันเก็บตะวันก็ได้เก็บตะวันก็ได้เก็บแรง
<laughs> เมื่อก่อนเก็บตะวันนี้เก็บแรงอย่างว่านะครับในขณะที่เราเราถีบไป ไฟก็ชาร์จไปด้วย กับ ถ้า เราถีบกลางวันเราปั่นกลางวันเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์ที่เอาไปไว้กลางแดดเนี่ยก็จะสามารถชาร์จไฟเข้าไปในแบตเตอรี่หรือว่าเราเรียกว่าคลังกลางก็ได้ครับจากนั้นเราเหน็ดเหน็ดเหนื่อยปุ๊บเราก็สามารถที่จะเบิกไฟมาใช้ให้มันขับเคลื่อนเอง สามารถสูบน้ำได้อย่างนี้ครับ
พอขี่ก็ต้องปิดสวิตช์ตรงนั้น ตอนนี้ชาร์จละ
เอาละมีไฟฮะได้ไฟ
มีไซเรนด้วย
มีไซเรนด้วยก็สามารถบอกได้ว่า
ขอทางวะเนี่ยขอทางวะ
ขอทางฮะ
ขอทางหน่อยฉุกเฉิน
จะบอก
ฉุกเฉินขอทางด้วย
บอกได้ว่าเราเราได้ไฟเท่าไหร่ ถ้าเราถีบแรงมีกำลังมากมันก็จะขึ้นโวลต์เยอะ
โอ้โห ชาร์จแบตได้เลยเนี่ย
ครับ น้ำก็ไหลดีครับ
วันนี้เหล็กวันนี้สงสัยว่าเด็กอาจจะเล่นพังนะครับ
ครับครับทีนี้ว่าเวลาเราเหนื่อยเราก็ลง
ได้ประมาณสามพัน
เราก็เบิกไฟมา มาใช้ขับเคลื่อนแทน
เบิกไฟไม่ใช้ละ
เบิกไฟมาใช้ฮะ
เก็บแรงไว้
ครับ แค่นี้เราก็มีพลังงานใช้ โดยใช้แรงมนุษย์บวกกับเทวดา จะได้พลังงานที่มากมายครับ